สวัสดีครับนักเรียนมาเจอกันอีกแล้วนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับ ซึ่งในชั่วโมงก่อนหรือสัปดาห์ก่อนนะครับครูก็ได้ให้เราไป ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของอยุธยาในด้านต่างๆนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับครูก็จะมาสอนเราในเนื้อหาของ ความเจริญรุ่งเรืองของอยุธยานะครับว่าเกิดจากปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่ทำให้อยุธยานะครับมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ มีการ ตั้งเป็นราชธานีมาก ในระยะที่ยาวนานถึง400 ปีนะครับก็มีสาเหตุและปัจจัยหลายๆอย่างด้วยกันนะครับก็อย่างเช่น เรื่องของการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศหรือรวมไปถึงการ มีพระมหากษัตริย์ที่มีความสามารถนะครับแล้วก็ ตำแหน่งทำเลที่ตั้งอย่างเงี้ยก็มีส่วนนะครับที่ทำให้อยุธยานะครับมีความเจริญรุ่งเรืองได้ยาวนานถึง400 ปีนะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับใน สไลด์แรกของเรานะครับ ปัจจัยนะครับที่ส่งผล ถึงความรุ่งเรืองนะครับหรือส่งเสริมให้เกิดความรุ่งเรือง ทางด้านเศรษฐกิจการเมืองและ การปกครองของอาณาจักรของอยุธยานะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือ พื้นฐานทางวัฒนธรรมนะครับพื้นฐานทางวัฒนธรรมของ อยุธยานะครับอยุธยาเกิดขึ้นนะครับโดยเกิดจากการรวมตัวของ แคว้นโบราณนะครับก็คือแคว้น สุพรรณภูมินะครับกับแคว้นละโวนะครับจึงมีรากฐานทางวัฒนธรรมนะครับที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ได้รับ วัฒนธรรมต่างชาติจาก ต่างชาติที่เข้ามาติดต่อค้าขายกับอยุธยานะครับก็อย่างเช่น เขมรมอญนะครับอินเดียจีนอาหรับแล้วก็ชาติตะวันตกด้วยนะครับ หากเราจะเห็นในรูปนี้นะครับในรูปนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวครูบังนะเดี๋ยวครูขยับให้ ในรูปนี้ก็จะเป็นวัดนะครับวัดสันปอโลนะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งเป็นวัดที่มีการก่อสร้างในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากชาติตะวันตกนะครับโดยมี ช่องหน้าต่างเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีการรูปแบบการก่อสร้างตาม แบบศิลปะของตะวันตกนะฮะ ข้อถัดมานะครับก็คือการที่อยุธยาเนี่ยนะครับมีพระมหากษัตริย์ที่ มีความสามารถนะครับ ในสมัยอยุธยาเนี่ยนะครับ มีพระมหากษัตริย์ปกครองถึง 33 พระองค์ด้วยกันนะครับแต่ก็ <coughs> มีระยะการปกครองที่แตกต่างกันนะครับบางคนก็ ปกครองด้วยระยะเวลาที่ค่อนข้างสั้นนะครับ แล้วก็ อยุธยาเนี่ยก็จะมีพระมหากษัตริย์ที่มีความสามารถเด่นๆหลายท่านด้วยกันนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับก็จะ เป็นการติดต่อค้าขายกับ ชาติตะวันตกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะมีความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกค่อนข้างเยอะนะครับในสมัยสมเด็จพระนารายณ์อย่างนี้นะครับแล้วก็มีการ ติดต่อกับ ประเทศต่างๆนะครับก็มีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะครับสำหรับ ผู้นำใน อาณาจักรอยุธยาที่มีความสามารถนะครับ ท่านแรกนะครับท่านแรกก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือพระเจ้าอู่ทอง นะครับ พระเจ้าอู่ทองมีความสำคัญอย่างไรครับ อยุธยานะครับก็คือเป็นผู้ที่สถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นมานะครับก็คือเป็นปฐมกษัตริย์แห่ง กรุงศรีอยุธยาเลยนะครับก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือเราจะได้ยินชื่อบ่อยๆก็คือพระเจ้าอู่ทองนะครับก็คือเป็นผู้ที่สถาปนากรุงศรีอยุธยานะ แล้วก็ พระมหากษัตริย์องค์ที่2นะครับก็คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับซึ่งพระองค์มีความสำคัญนะครับในเรื่องของ ความสามารถในเรื่องของด้านการเมืองการปกครอง นะครับก็คือเป็นกษัตริย์ผู้สร้างความมั่นคงทางด้านการเมืองการปกครองให้กับกรุงศรีอยุธยานะครับถ้าเกิดว่าครูมีข้อสอบหรือมีคำถามเกี่ยวกับ พระบรมไตรโลกนาถเนี่ยนะครับครูก็จะถามว่า กษัตริย์พระองค์ใดนะครับที่ เป็นผู้สร้างความมั่นคงทางด้านการเมืองการปกครองให้กับกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็คือพระบรมไตรโลกนาถนะครับว่าพระองค์นะครับ เป็นผู้ที่ มีการจัดระเบียบการปกครองราชการแผ่นดินทั้ง ด้านการเมือง ด้านทหารนะครับการติดต่อกับ ต่างชาตินะครับ ซึ่งรูปแบบการปกครองของพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยนะครับใช้มาจนถึง นะครับสมัยของรัชกาลที่5นะครับ แล้วก็พระบรมไตรโลกนาถนะครับท่านก็ยังมีการส่งเสริมงานวรรณกรรมแล้วก็พระพุทธศาสนาด้วยนะครับเช่นการนำวรรณกรรมรามเกียรติ์นะครับจาก ต่างชาติก็คืออินเดียนะครับเข้ามาเผยแผ่ใน อยุธยาในช่วงสมัยของพระองค์ นะครับ แล้วก็พระมหากษัตริย์องค์ถัดมานะครับก็คือ พระนเรศวรมหาราชนะครับ ถ้าพูดถึงพระนเรศวรแล้วเราจะนึกถึง นะครับพระองค์ในด้านเกี่ยวกับการสงครามนะครับก็คือ พระนเรศวรนะครับเป็นกษัตริย์ผู้ที่ มีความสามารถทางด้านการรบ นะครับหรือทางด้านการทหารนะครับแล้วก็เป็นกษัตริย์ผู้ทรงประกาศอิสรภาพและกอบกู้เอกราชนะครับทรงสร้างความมั่นคงทางด้านการเมืองการทหารให้แก่กรุงศรีอยุธยานะครับ <coughs> หลังจากที่กรุงศรีอยุธยานะครับได้เสียกรุงครั้งที่หนึ่งไปนะครับ ผู้ที่กอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับซึ่งพระองค์ก็มีความ รู้ความสามารถในเรื่องของด้านการรบการทหาร นะครับทำให้พระองค์นั้นสามารถกอบกู้เอกราชของกรุงศรีอยุธยากลับมาได้อีกครั้งหนึ่งจากที่ เคยเสียให้กับพม่าไปในครั้งที่หนึ่ง นะฮะ ถ้าเกิดว่าครูถามว่าใครเป็นผู้กอบกู้ กรุงศรีมาครั้งที่หนึ่งหลังจากเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะฮะ แล้วก็ท่านสุดท้ายที่ครูยกตัวอย่างมาในวันนี้นะครับที่เป็นพระมหากษัตริย์ที่ มีความสามารถนะครับในแผ่นดินของอยุธยาก็คือ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับครูได้เกริ่นไปแล้วตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับว่าสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยนะครับ เป็นกษัตริย์ที่ มีการเจริญความสัมพันธ์ กับทูตนานาชาติ นะครับ และส่งเสริม <coughs> กวีนะครับ ในงานเขียนวรรณกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งในสมัย สมเด็จพระนารายณ์เนี่ยนะครับเป็นสมัยที่ มีความเจริญรุ่งเรือง มากที่สุดเลยนะครับในช่วงของอยุธยา นะครับก็สืบเนื่องจากที่ มีความเจริญหลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยนะครับทรงกอบกู้ เอกราชกลับมาจากพม่าจากการเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนะครับและ พระนารายณ์เนี่ยนะครับก็ เป็น คนหนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับที่ ก่อนที่ พระนเรศวรจะได้ขึ้นปกครองเป็นกษัตริย์นะครับแต่ว่าในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองมากๆนะครับ ใน แผ่นดินของอยุธยามีการติดต่อกับชาติต่างๆไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียอาหรับนะครับ หรือรวมไปถึงชาติตะวันตกเช่นโปรตุเกสสเปนนะครับหรือฮอลันดานะครับ ที่มีการเจริญสัมพันธไมตรีกับชาติต่างๆนะฮะในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับและก็มีการติดต่อค้าขายกันกับชาติตะวันตกเช่นมีการซื้อขาย อาวุธปืนนะครับจากชาวโปรตุเกสอย่างเงี้ยนะครับที่มาใช้สำหรับการสงครามใน อาณาจักรของอยุธยา นะครับ แล้วก็อันถัดมานะครับปัจจัยถัดมาก็คือทำเลที่ตั้งนะครับ สำหรับทำเลที่ตั้งของอยุธยานะครับอยุธยาถ้าเราสังเกตในแผนที่นี้นะครับเราจะเห็นว่า อยุธยานะฮะ จะเป็นเมืองที่มีแม่น้ำล้อมรอบ นะครับมีแม่น้ำล้อมรอบทั้ง4ทิศเลยนะครับโดยมีแม่น้ำหลัก3สายด้วยกันนะครับก็คือ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับแม่น้ำลพบุรีแล้วก็แม่น้ำป่าสัก นะครับล้อมรอบกรุงศรีอยุธยาแล้วก็มีลำคลองอยู่มากมายนะครับ จึงทำให้อยุธยาเนี่ยนะครับเป็นเมืองที่ เป็นศูนย์รวมของสินค้าจากหัวเมืองนะครับต่างๆที่มาจากทั้งทางเหนือทางตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทางปากอ่าวไทย นะครับแล้วก็อยุธยาเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากอ่าวไทยนะครับ ถ้าจะเดินทางออกจากอยุธยาไปอ่าวไทยในสมัยก่อนก็ใช้เวลาล่องเรือแค่ประมาณ 3-4 วันนะครับ จึงทำให้อยุธยานะครับเป็นเมืองที่มีการติดต่อค้าขายกับต่างชาติ ได้อย่างง่ายนะครับทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากนะครับสินค้าหลักๆของอยุธยาในสมัยก่อนก็จะเป็นพวกงาช้าง ของป่าต่างๆไม้พวกนี้นะครับแล้วก็ข้าวนะครับแล้วก็สินค้าทางการเกษตรอื่นๆนะครับที่ ส่งไปขายให้กับต่างชาติแล้วก็ต่างชาติก็เข้ามา แลกเปลี่ยนค้าขายสินค้ากับ อยุธยาด้วย นะครับโอเคเรามาดูนะครับแม่น้ำลพบุรีนะครับแม่น้ำลพบุรีจะอยู่ทางทิศเหนือ นะครับของเมืองอยุธยาอยุธยาจะเป็นเมืองเกาะเนาะอันนี้จะเป็นภาพถ่ายทางดาวเทียมนะของสมัยก่อนนะภาพถ่ายมุมสูงนะครับ จะเห็นได้ว่ามีแม่น้ำล้อมรอบ ทุกด้านเลยนะครับเป็นเมืองที่เป็นเหมือนเกาะ นะครับ แม่น้ำลพบุรีอยู่ทางทิศเหนืออยู่ตรงบริเวณนี้ นะครับ ที่ซึ่งจะไหลมาบรรจบกับแม่น้ำป่าสัก นะฮะ แล้วก็ แม่น้ำป่าสักอยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ และด้าน ทิศตะวันตก นะครับกับ ทิศใต้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไหลโอบอยู่นะครับ ซึ่งปัจจัยนี้แหละนะครับก็ทำให้บริเวณของ อยุธยาเนี่ยเป็นพื้นที่ราบลุ่มด้วยนะครับ ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การทำการเกษตรการเพาะปลูกก็คือเพาะปลูกข้าวนะครับในสมัยก่อน แล้วก็ เราก็ค้าขายกับต่างชาติโดยการที่เราค้าขายทั้งของป่าแล้วก็ข้าวนี่แหละเป็นผลิตภัณฑ์หลักในการค้าขายในสมัยอยุธยานะครับเนื่องจากชัยภูมิที่ตั้งที่มีลักษณะที่ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ อย่างที่ครูบอกไปนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือกรุงศรีอยุธยาเนี่ยตั้งอยู่ไม่ไกลจากอ่าวไทยนะครับ ใช้เวลาในการ เดินทางนะครับออกไปอ่าวไทยออกไปสู่ทะเลเนี่ยใช้เวลาเพียง 3-4 วันนะครับ ทำให้ต่างชาตินะครับเดินทางเข้ามาติดต่อค้าขายกับกรุงศรีอยุธยาได้สะดวกนะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนการเดินทาง บนบกเนี่ยทำได้ยากกว่าทางน้ำ นะครับ ทางน้ำก็แค่ล่องเรือมา ก็คือการเดินทางทางน้ำในสมัยก่อนนะทำได้สะดวกกว่าการเดินทางทางบก นะครับ ชาติที่เข้ามาค้าขายในอดีตก็อย่างเช่นจีนอินเดียนะครับอาหรับแล้วก็ชาติตะวันตกนะครับ แล้วก็กรุงศรีอยุธยานะครับก็ยังพัฒนาเมืองตัวเองให้เป็นเมืองท่าในการค้าขายสำคัญของภูมิภาคนะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งศูนย์รวมสินค้าของนานาชาตินะครับจากพ่อค้าชาวต่างชาตินะครับ ที่ได้เข้ามาติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยน นะครับ นอกจากนั้นนะครับอยุธยาก็ได้รับ การผสมผสานนะครับทางด้านวัฒนธรรมด้วยนะครับจากชาติ ตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นเขมรจีนอินเดียนะครับแล้วก็วัฒนธรรมตะวันตกด้วยนะครับก็ได้รับอิทธิพลมาด้วย อันนี้ก็จะเป็นภาพวาดนะครับ ภาพวาดของเมืองอยุธยาโดยชาวยุโรปนะครับที่เข้ามาในสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะครับได้แสดงถึงสถานที่ตั้งนะครับที่มีแม่น้ำล้อมรอบนะครับตัวเมืองอยุธยา นะฮะ แล้วก็ ปัจจัยสุดท้ายนะครับก็คือมีการจัดระเบียบการปกครองนะครับมีการจัดระเบียบการปกครองนะครับโดยมีประสิทธิภาพโดยแบ่งหน่วยงานราชการออกเป็นกรมต่างๆโดยดูแลครอบคลุม ให้ครบทุกด้านนะครับ มาดูกันนะครับ ด้านแรกก็คือด้านพลเรือนนะครับก็จะมีการแบ่งการปกครองพลเรือน มีการแบ่งไพร่ เป็น แบ่งขั้นนะครับว่ามีไพร่สมไพร่หลวงอย่างเงี้ยนะครับ หรือแบ่งเป็นพวกทาสอย่างเงี้ยครับเพื่อการปกครองแล้วก็ทางด้านการทหารก็แบ่งออกไปอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านการต่างประเทศแล้วก็ด้านสุดท้ายก็คือการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศนะครับ นอกจากนี้นะครับในสมัยอยุธยายังมีการออกพระอัยการหรือกฎหมายจำนวนมากนะครับเพื่อครอบคลุมนะครับเรื่องต่างๆที่จะเกิดขึ้น ในแผ่นดินอยุธยาอย่างเช่น เรื่องของการทะเลาะวิวาทการลักขโมยนะครับการร้องทุกข์หรือการแบ่งทรัพย์สินการเกษตรการค้าขายการกู้หนี้ยืมสินนะครับ แล้วก็การควบคุมกำลังคนหรือกฎหมายเกี่ยวกับทาสนะครับ และอื่นๆจึงทำให้การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพและมีความมั่นคงนะครับแล้วก็ส่งผลให้อยุธยาเนี่ยเกิดความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่ ต้นจนถึงสมัยของ พระเจ้าเอกทัตนะครับก็เป็น สมัยที่ อยุธยาได้เสียกรุงครั้งที่2แล้วก็เกิดการล่มสลายของอยุธยานะครับ ปัจจัยหลักๆก็มีอยู่ 3-4 ด้านนะครับที่ครูพูดมาก็คือ1นะครับ เรื่องของ การที่อยุธยานะครับมี วัฒนธรรมเดิมอยู่แล้วนะครับก็คือ พื้นฐานทางวัฒนธรรมนะครับ ก็คือเป็นพื้นที่ที่มีความเจริญอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับอยุธยา ก็คือแต่ก่อนก็เป็นแผ่นดินของแคว้นสุวรรณภูมิแล้วก็ละโวนะครับ แล้วก็ได้รับอิทธิพลมาจากชาติอื่นๆแล้วก็ผสมผสานนะครับ อยุธยาเนี่ยสถาปนาขึ้นโดย สมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือพระเจ้าอู่ทอง นะครับซึ่งผู้นำต่างๆในสมัยอยุธยาก็มีความสามารถในด้านต่างๆแตกต่างกันไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพระบรมไตรโลกนาถนะครับท่านก็มีความ รู้ความสามารถทางด้านการเมืองการปกครองนะครับซึ่งรูปแบบการเมืองการปกครองของพระองค์นะครับ ได้ถูกใช้มาจนถึงสมัยรัชกาลที่5ของรัชกาลของกรุงรัตนโกสินทร์ปัจจุบันหรือว่ากรุงเทพของเรา นะครับ แล้วก็พระนเรศวรนะครับท่านก็มีความสามารถทางด้านการสงครามนะครับ ทำให้กอบกู้เอกราชกอบกู้กรุงศรีมาได้นะครับหลังจากการเสียกรุงครั้งที่1นะครับ แล้วก็พระนารายณ์มหาราชนะครับท่านก็ มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการเจริญสัมพันธไมตรีกับทูตกับนานาชาตินะครับแล้วก็มีการส่งเสริมวรรณกรรมแล้วก็กวีในสมัยของพระองค์ด้วย แล้วก็เรื่องของทำเลที่ตั้งแล้วก็การ จัดระเบียบการปกครองนะครับ เราจะเห็นได้ว่าปัจจัยพวกนี้นะครับมันส่งผลให้อยุธยาเจริญมาได้ถึง 400 ปี นะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวครูจะ มีแบบทดสอบให้เราทำนะครับครูจะยังไม่ให้เราทำแบบฝึกหัดเนาะจะเป็นแบบทดสอบแทนนะครับเดี๋ยวครูจะแนบลิงก์ไปให้ด้วยนะครับเนื้อหาก็จะเกี่ยวกับ สไลด์ที่ครูสอนในวันนี้แหละนะครับก็คือเรื่องของ ปัจจัยที่ส่งผลให้อยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองนี่แหละว่ามีปัจจัยด้านใดบ้างนะครับและมีพระมหากษัตริย์พระองค์ใดที่ มีความสามารถในการพัฒนาบ้านเมืองของกรุงศรีอยุธยาให้เจริญในด้านต่างๆนะครับ ซึ่งแบบทดสอบของครูก็มีไม่เยอะนะครับมี10ข้อแต่ว่าครูก็จะมีคะแนนเก็บให้ด้วยนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับครูก็ขอจบชั่วโมงไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันชั่วโมงหน้านะครับสวัสดีครับ